วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกลับมาเข้ามากับช่อง Fighting Story แล้ววันนี้เราจะมาทำคลิปทำยังไงให้โลกจำไปดูกันเลย เล่นเกมยังไงให้โลกจำวิตีสิตีโอ้ยโอ้ยกดอะไรก็อ้ายกดอะไรเอ้ยเอ้ย
โอ้ย เมื่อกี้เพิ่งเล่นเกมโมโหโมโหมา ขอเปิดกระเป๋าซะหน่อย มีอะไรบ้าง ที่เปิดอยู่ไหนวะเนี่ย เอ๊ะ อะไรเขียวๆอ่ะ โอ้ม
เปิดพัดลมยังไงให้โลกจำ
ว้าวเอ้ยฟูจิ ไม่ยอม ชาร์จ skill skill แซชาร์จพลัง skill แค่เนี้ย เปิดคอมยังไงให้โลกจำ ปึ้ง เฮ้ย วันนี้ดีแค่เปิดคอมเองได้